ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ อยู่กับผม หมาป่าไม่ใช่ละ ก็วันนี้เราอยู่ในเกม Survive the Killer น่าจะคล้ายๆเกม Dead by Daylight มั้ง น่าจะคล้ายๆกัน ก็ นั่นแหละ เอ้ยอัดหรือยัง เสียวมากเลย โอเค อัดละ อัดละ เราก็กำลังดูเพื่อนเขาฆ่ากันอย่างสนุกสนานนะฮะ เฮ้ย จอยเม็ดได้ด้วยเหรอ โอ้โห ได้เล่นแล้ว เปิดประตู อัตโนมัติด้วย เล่นยังไงอ่ะ อ๋อ โอ้ น่าสนใจ แบบนะ ถ้าเกมแบบนี้งั้นเราก็อาจจะแบบ แอบบนหลังคาก็ได้ ไง ขึ้นไปไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ เหมือนเห็น เพื่อน ด้วยความที่เรียกไง ไม่ค่อยมีเกมอะไรเล่นก็เลยต้องแบบ อัดเกม เท่าที่มีนะ เมื่อกี้เพิ่งอัด Minecraft ไป แล้วสิ่งที่มันทำคือแอปอัดมันบั๊ก เรียบร้อย โอ้ ได้อะไรเนี่ย Confirm the killer มันวิ่งยังไงอ่ะ โอ้ ตรงนู้นเหมือนเขากำลังจะนัวเนีย เหมือนเขากำลังนัวเนียกันอยู่ นัวเนีย อ้าว อ้าว อะไรอ่ะ เก็บของอยู่ดีๆ Help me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  น่ามันเกมเดียวกันเลยเนี่ย นั่นแหละ ชุบ ชุบซะ ชุบ ชุบ นั่นแหละ งั้นเราก็จะ ไม่วงแดงมา อ๋อ มันเล่นแบบนี้นี่ โอ้ บาดเจ็บ บาดเจ็บ เก็บขยะแป๊บ แบบนี้นี่เอง ถ้ามันสนุก เดี๋ยวผมก็ อาจจะ เล่นเกมนี้ควบคู่กับ Survivor the Night เลยกัน เฮ้ย น่าสนใจ กระเป๋าเต็ม me ได้เลยเพื่อน เราจะไป help นาย เรียบร้อย ชนะละ อ๋อ มันแบบนี้นี่เอง ทางออกเปิดแล้ว มีสองทางสินะ วี ปิง เรียบร้อย เอ้ย สนุกเหมือนกันเนี่ย เปิด อ๋อ หลักการสุ่มเป็นแบบนี้นี่เอง ได้อะไร อ๋อ มันให้เลือก ก็อย่างดี เราได้มาสองกล่องสินะ เอ๊ะ ชอบนะเนี่ย เกมแนวแบบนี้น่าสนใจดี อ๋อ เก็บได้อันเดียวนี่เอง Sell all อ๋อ มันขายได้ งั้นก็ อันนี้มีเปิด โห ดีของดีเหมือนกันนะเนี่ย งั้นเราก็ sell all แล้วกัน ปิง ได้เงินใหม่เพิ่มอีก39 บาท ได้ เนี่ย เกมนี้ก็ไม่ได้แย่นะเนี่ย เฮ้ย น่าสนใจ ใครจะเป็นฆาตกรอ่ะ เอ้ยเกมนี้ไม่ได้เล่นเล่นนะเนี่ย น่าสนใจอยู่ เข้าเกมมาแบบงงๆ เล่นแบบงงๆ แล้วก็เจอฆาตกรแบบงงๆ ไม่ว่าแพ้เล่นแป๊บๆก็เลเวล2แล้วไอ้เกมนี้ไม่ธรรมดา น่าสนุก คล้ายๆเกม Survival the Night เหมือนกันนะเนี่ย นิดนึงคลายนิดนึง เหมือนถ้าเราจะออกไปได้เราก็จะได้เป็น gem ใช่ไหม เออ ได้ gem มาหนึ่งอัน เอ้า วัด อยู่ดีๆก็ชนะ ไม่ มันตายไม่ใช่เหรอ ปิว เรียบร้อย ได้เพิ่มมาอีก6 บาท มีอะไรมากมาย โอ้ฆาตกรก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ธรรมดา อ๋อ ถ้าเราไม่อยากเปิดเราก็ซื้อจากในนี้ได้พี่นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเกมนี้เหมือนจะน่าสนุกดีฮะ เดี๋ยวผมก็จะเล่นเป็น part ต่อๆไปแล้วกัน ก็คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนดีไหมเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ คือประเด็นคือ นี่ไงทำไมถึงต้องแบบจบคลิปตอนนี้คือ เรื่องไงไว้คลิปหน้าค่อยมาแบบ ขอไปศึกษาก่อนแล้วกัน ประมาณนั้นแหละ ก็ไปละ